ราคาน้ำมันวันนี้ 19 ตุลาคม 2568 พุ่งขึ้นหรือลง มาดูกัน ข่าวดีสำหรับคนใช้รถ เพราะวันนี้เราจะมาอัปเดตราคาน้ำมันล่าสุดจากปั๊มบางจากเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลนี้อัปเดตเมื่อ 14 นาทีที่แล้ว และเผยแพร่เมื่อ 15 นาทีที่แล้วเท่านั้นเอง เริ่มต้นกันที่น้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคาอยู่ที่ลิตรละ 32.15 บาท แก๊สโซฮอล์ 91 ราคาอยู่ที่ลิตรละ 31.78 บาท แล้วราคาน้ำมันดีเซลล่ะ มาดูกัน ดีเซล B7 ราคา 31.44 บาท ปรับลดลงลบ 0.50 บาท ดีเซลพรีเมียม ไฮพรีเมียมดีเซล SB7 ราคา 45.64 บาท ปรับลดลงเช่นกันลบ 0.50 บาท สรุปราคาน้ำมันวันนี้แบบเข้าใจง่าย ดีเซล ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาทลิตร ไฮดีเซล S 31.44 บาทลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์ 91 S EVO 31.78 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 S EVO 32.15 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 S EVO 29.94 บาทลิตร ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซฮอล์ 95 49.84 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 S EVO 27.89 บาทลิตร ข้อควรจำ ราคานี้อ้างอิงจากบริษัทบางจากเท่านั้น เพื่อความชัวร์ควรตรวจสอบราคาณสถานีบริการน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะ และราคาเหล่านี้ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่กรุงเทพมหานครด้วยนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน ราคาพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไป เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเติมน้ำมันนะ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าราคาน้ำมันในปัจจุบันเหมาะสมหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปรับขึ้นลงของราคาน้ำมัน มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย